ฝันที่เป็นจริงของนักสะสมการ์ด หัวหน้าทีมพัฒนาเกม Magic The Gathering MTG เผยความในใจอยากจับมือกับเกมอินดี้มาแรงแห่งปี Clair Obscur Expedition 33 เตรียมพบกับการ์ด MTG สุดพิเศษที่ได้แรงบันดาลใจจากโลกอันน่าพิศวงของ Clair Obscur หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ในจักรวาล MTG คุณ Gavin Verhey หัวหน้าผู้ออกแบบเกม Magic The Gathering ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมากมายของเกมการ์ดชื่อดังระดับโลก ได้ออกมาเปิดเผยถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของเขาในการร่วมมือกับเกมอินดี้ที่กำลังมาแรงอย่าง Clair Obscur Expedition 33 ซึ่งกำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงในวงการเกม และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีจากหลายสถาบัน ถ้าความฝันนี้เป็นจริงนั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็น Clair Obscur Expedition 33 กลายเป็นเซตการ์ดใหม่ล่าสุดในโลกของ Magic The Gathering จินตนาการถึงการ์ดที่เต็มไปด้วยตัวละครที่มีเสน่ห์ สถานที่ลึกลับ และเรื่องราวสุดเข้มข้นจาก Clair Obscur ที่ถูกถ่ายทอดลงบนการ์ด MTG มันคงเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งแฟนเกม MTG และ Clair Obscur อย่างแน่นอน แล้วทำไมคุณ Gavin ถึงอยากร่วมมือกับ Clair Obscur เขาได้ยกตัวอย่างความสำเร็จของการ crossover กับ Final Fantasy ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจสูงสุดในอาชีพการทำงานของเขาเซตการ์ด Final Fantasy เป็นที่นิยมอย่างมาก และทำยอดขายได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ 32 ปีของเกม MTG เลยทีเดียว ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาง่ายๆ ต้องอาศัยความพยายามอย่างมาก ในการผสมผสานโลกทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างลงตัว คุณ Gavin Verhey ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ปีนี้ทุกคนพูดถึงแต่ Expedition 33 มันคงสนุกมากๆ ถ้าได้ทำการ์ด MTG จากเกมนี้ แต่ใครจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมแล้วทาง Sandfall Interactive ผู้พัฒนา Clair Obscur จะสนใจหรือเปล่าตอนนี้เราได้เห็น Fallout กับ Warhammer แล้วหวังว่าในอนาคต อันใกล้เราจะได้ร่วมมือกับเกมเจ๋งๆ อีกเยอะๆเลย แต่ตรงนี้อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าการ crossover กับเกมอื่นๆ อาจทำให้เอกลักษณ์ของ Magic The Gathering เจือจางลง หรืออาจทำให้ผู้เล่นใหม่เข้าถึงเกมได้ยากขึ้น เพราะต้องทำความเข้าใจโลกและเนื้อเรื่องของเกมอื่นๆ เพิ่มเติม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป การ crossover ไม่ได้มีแค่ข้อเสียแต่ยังมีข้อดีอีกมากมาย มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับผู้เล่นได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่แตกต่าง และอาจดึงดูดผู้เล่นใหม่ๆ ที่สนใจเกมเหล่านั้นให้เข้ามาลองเล่น Magic The Gathering ด้วย การร่วมมือกับ Clair Obscur อาจเป็นก้าวสำคัญในการขยายจักรวาลของ MTG ให้กว้างขวางและน่าสนใจยิ่งขึ้น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการร่วมมือกับ Clair Obscur Expedition 33 จะเป็นผลดีต่อ Magic The Gathering หรือไม่ คุณอยากเห็นเกมอื่นๆ มาร่วมมือกับ MTG อีกบ้างไหม ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย แปลและเรียบเรียงจาก https://www.dexer2.com https://www.dexer2.com/magic-the-gathering/li-magic-the-gathering-del-is-hoping-a-clair-obscur-expedition-33-club-3282548/ ?complete เท่ากับ iw2 story t 2 flbq 1 k j n d 2 thp 0 WP 3 6 D 3 J 0 Y W H W J M 5 M T C R W 5 K 1 Q J V 7 4 C 9 G S J M B H W Q S W 5 X Y Z U S V underscore underscore H T K J R J R underscore M underscore C 3 C G 7 C D S underscore 15 9 K 3 L B U ภาพประกอบบทความจาก https://www.facebook.com/group/majorcarinam https://www.facebook.com/group/majorcarinam/post/1728860481089946/ ติดตามข่าวเกม PC คอนโซลอื่น ๆ ได้ที่ Online Station https://www.online-station.net/pc-console-game https://www.online-station.net/pc-console-game